อ่าโซคาเฮลี
Heli.
อ่าโซคา อ่าเอา อ่าเอาข้าวสารมา อ่ามามามา อ่า
เจ้า เอามา
อ่า โซคาเฮลี อ่าวาง
มาสาม
อ่า อันนี้เบอร์เบอร์เอามะขาม มะขาม อ่า
เจ้า
อ่าเมเมเบอร์เบอร์ อ่า
ก็จะหา
ข้าวสารเอาข้าวสารมาให้นะอ่า อันนี้มะขามอ่า
มาขา
อ่า
ก็บอกขา
อ่ามะขาม อันนี้กล้วยกล้วย
กล้วยทอด
อ่ากล้วย อ่า อ่า
เออ
อ่า กินกล้วยนะ อ่ากล้วยทอดกล้วยทอด อ่า มะขาม อ่า อ่า นี่เมเม อ่าเบอร์เบอร์
นี่ข้าวถังหนึ่ง
ข้าวสาร
ข้าวสารหนึ่งถัง
อ่าอ่า
เอาไว้หุงกิน
อ่า เอาไว้หุงกินนะ อ่าอ่า ให้ฟรีแจกให้
แจก
ให้อ่า อ่าให้ให้ยายอ่าตานี่ได้ละยายยังไม่ได้ อ่า ให้ให้ยาย ยายใส่ได้ไหม เสื้อ
หนาว
เสื้อกันหนาว
หมวก
หมวกหมวก
หมวกอ่ะ
อ่า ไหน รอเลยรอเลย
อืม
เสื้อเสื้อหนาว อ่า
ยายาจะจ๋าละเจ๊จ๋า
ตา อ่ะ อ่ะอาจารย์มียาหยอดตาป่ะ
อ๋อยาหยอดตาเหรอ
มันว่ามันยาไม่ได้
อ๋อยาฮะ
ยาไม่ได้
อ๋อเหรอยาหยอดตาเหรอ
หมดแล้วมีข้าวกับเสื้อ
อ่า
มะขามหวาน กับกล้วยทอด ผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะมา
หวานลง
อ่ามะขามหวาน
มะขามหวาน
อันนี้เป็น ข้าวเจ้า
เนี่ย
อ่า อ่าข้าวสารนะ
อืม
อ่าเอาไว้กินนะ
อืม
อ่าสาธุ
อืมสาธุ
อ่าอ่า อ่าโอเมโอเม
อืม
กินข้าวนะ
อืม
อ่าอันนี้เสื้อกันหนาวนะ
อืม
อ่าอ่า
แล้วนี่หมอโอ้อะ
อ่า อ่า สาธุนะโอมาโชเปอร์
อืม
อ่าอันนี้เป็น อ่าเป็นมะขามนะไว้กินมะขาม มะขามหวาน หวานไหม หวาน
อืมฟัง
อ่าหวานอ่า อ่า
มือตาบอขึ้นนะ
เลอ
อืม
อ่า
มือตาบอขึ้นซะหน่อย
เออ
มันบ่หายอ่ะ
เลอ
เอายาขึ้นมาซะหน่อย
เออเออเอาไว้เอาเอาไว้
วัน ยา
เอาไว้เอายามานะยาหยอดตานะ
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามา อืม